สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับ ทุกท่านครับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ เค้กบ้านสวนครับ จังหวัด อยุธยาครับพี่น้องครับ บรรยากาศ กับข้าวเยอะแยะมากมายครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศเค้กบ้านสวน วังน้อยครับอยุธยาครับ
มาม่าต้มยำ
นี่ครับโอ้ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ยุทธไทยก็ร้อนเนี่ยเขาเอิ้นมาเค้กบ้านสวนบ่
หยุดยาแม่นเที่ยวตอนหยุดยาหยุดยา
อยุธยาบ่ วังน้อยบ่
แม่นครับ
โอ
ถ้าสิไปบางหน่อยอะ
้
เส้นไปเส้นที่ข้ามไปกรุงเทพอะ
เนาะเอาปรุง แซ่บป่ะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวร้านนี่แซ่บดูร้านเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> เออเอาไปละเอาปรุงเอง เออ ปรุงก่อนปรุงก่อน
ขออนุญาตลุมเลย
ใช่ลายป่ะสมป่ะล่ะ
ต้มยำพอมันสมนี่เราอีกต่างหาก แว่น ตาอะไรกันมา
พี่ครับขนมอะไรครับ
ของบ้าบินจ้า
โอ้ โอ้น่าทานน่าทาน ดีจ้าก่อนดีจ้าให้สวย
เรามากินขนมค่ะ
เลยค่ะ
ข้าวขวัญข้าวขวัญไปซื้อ
เค้ก เค้กเยอะแยะมากมาย เอาไหมลูกเนี่ยฝอยเนี่ยเอาไหมเนี่ย ฝอยทองเอาไหมลูก เอาไหมคะ
เอา butter cake อ่ะนี่ไงนู่นนู่นอันชิ้นเล็กๆกับ
ฮะ มา
ขวัญ
ไป โอ้ อินทผลัม อ้าว
จ้า
พาพี่น้องมาเดินชมบรรยากาศ เค้กบ้านสวน ขนมเยอะแยะมากมายครับพี่น้องครับ อ๋อ <laughs> แคบหมูป่ะครับ <laughs> ใหม่ๆเลย อ๋อครับ ขนมหวาน <laughs> โอ้ ท่อนมาเลยมาท่อน
แกบอกว่ายังไง เอามา
โอ้ เชื่อมสับปะรด
จ้าเชื่อมสับปะรดใส่ไอติมจ้า
โอเคครับพี่น้องครับได้ของฝาก กลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับพี่น้องครับ